สวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาหาหน่อไม้ป่าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เห็นนะครับ FC หรือว่าพี่น้องนะครับ บอกว่าไอ้หน่อไม้ป่าหลายนะครับเนาะ หนุ่มวังหินก็เลยอยากมาเบิ่งนะครับ ว่ามันหลายอีหลีบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งในกันครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งครับว่าบริเวณที่เพิ่นว่ามันจะหลายขนาดใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมครับ หลายจริงบ่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มวังหินก็จะพาพี่น้องไปดูนะครับ ว่าบริเวณนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่จะเป็นป่านะครับ เป็นห้วยนะครับนะเป็นห้วย หน่อไม้ป่าเพิ่นก็จะหกบ่คือหน่อไม้บ้านนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะหลายจริงหลายขนาดใดเบิ่งเอานะครับ พี่น้องโอ้ยพี่น้องเบิ่งครับเห็นบ่ครับ โอ้หลายคือเขาว่าอีหลีครับพี่น้องเต็มเลยครับ โอ้ครับนี่ครับดูครับหน่องามๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้มื้อนี้หมานครับหมานครับหนุ่มวังหินหมานเลยครับ โอ้หักสูงครับโอ้ยครับ นี่ครับแต่หน่องามๆครับพี่น้องสวยงามครับกับนี่ครับครับโอ้ถือว่ามีเยอะครับฝั่งนี้อีกเต็มนะครับพี่น้องนะครับรอให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะครับนี่ครับหน่อหนึ่งครับงามๆครับด้านในอีกครับโอ้หลายคือเพิ่นวายเลยครับพี่น้องนะครับนี่ครับหน่อนี่ยังงามเลยครับที่หน่องามเลยครับสุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้หน่อนี่ก็งามครับพี่น้องหน่อใดหนุ่มวังหินเอาได้ก็จะเอานะครับหน่อใดอยู่เลิกเอาบ่ได้ก็จะบ่เอานะครับโอ้ยครับนะครับสังเกตนะครับด้านในครับเพียบเลยครับแต่หน่องามๆครับพี่น้องนะครับถือว่าของป่านะครับเพิ่นก็จะบ่มีไผถากถางเพิ่นครับเพิ่นก็จะอยู่ตามสภาพสิแหละครับพี่น้องนานี้นาฝนครับเพิ่นเลยออกนะครับโอ้ยงามครับหน่อนี่ก็งาม สุดยอดเลยครับ เนี่ย โอ้ หน่อนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ด้านในอีกสองหน่อนะครับ ด้านในพุ้นอีกครับ เพียบเลยครับพี่น้อง ถือว่าต้นเพิ่นก็จะบ่งามนะครับพี่น้อง หน่อไผ่ป่าเพิ่นสิบ่คือหน่อไผ่บ้านนะครับ หนามก็จะหลายแน่นะครับ ใส่ความพยายามนะครับ ด้านในครับ มีแต่หน่องามๆ นะครับ เห็นหนุ่มวังหินก็จะเบิ่งนะครับ ว่าหน่อใดเอาได้แน่ เอาบ่ได้แน่จั่งซี้นะครับ หน่อนี้เอาได้บ่ครับ ลองเบิ่งครับ ทุลักทุเลนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นหนามครับ เหนียวพอสมควรครับพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ ด้านในครับ เต็มเลยครับพี่น้อง ครับ โอ้ ครับ แต่หน่องามๆ เลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กอเดียวเลยครับนี่ ขนาดนี้นะครับ นี่ครับ งามนะครับ หน่อไม้ป่า ของแท้เลยครับ นะครับ มีอีกหลายกอนะครับ สุดยอดแห่งอาหารอีสานบ้านเฮาครับ นะ ซุปกะแซ่บนะครับ เฮ็ดน้ำจิ้มกะแซ่บครับ โอ้ยครับ นี่ครับ ถ้าพี่กอได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ออกเบิดสุกอครับพี่น้อง นี่ครับ ออกเบิดสุกอเลยครับ ถือว่าสุดยอดมากๆ ครับพี่น้อง นะครับ หน่อไม้ป่าขนาดแท้เลยครับนี่ นี่แหละครับ เขาว่าของแท้อาหารบ้านๆ นะครับ นี่หน่อไม้ป่าครับพี่น้อง เอ้ยครับ สุดยอดครับ อาหารบ่มีในบ้านนะครับ อยากได้ออกมาหาเอาเอง นี่นะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ลำงามๆ ลำสวยๆ ลำโตๆ นะครับ มื้อนี้หนุ่มวังหินก็ได้ถือว่าอาหารมักคือกันครับ หน่อไม้ หน่อไม้ป่านะครับ FC อยู่ต่างประเทศ พี่น้องอยู่ต่างประเทศนะครับ นะ เห็นหน่อไม้ป่าแล้วอยากกินเลยนะครับ นะ วันนี้หนุ่มวังหิน ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ โอ้ นะครับ ตัวนั้นก็งามครับ นะ ล้วงเข้าไปบ่ได้ครับ เพราะว่าหนามเพิ่นนี่ค่อนข้างจะ เอาเรื่องนะครับ นะ หนามนี่จะคมครับ หน่อไม้ป่านี่ ค่อนข้างจะคมนะครับ นะ คมนำแข็งนำพร้อมครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นะ นะครับ เห็ดครับพี่น้องครับ โอ้โห ดอกงามๆครับ นะ หน่อไม้ก็งามครับ เห็ดก็งามครับ นี่ กำลังออกเต็มเลยครับ อันนี้จะรอให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะครับ นี่ครับ รอเพิ่นใหญ่ก่อนครับ หลายหน่อครับพี่น้องนะครับ หน่อไม้ป่า อีสานบ้านเฮานะครับ เห็ดก็ออกครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดดอกงามๆครับ หน่อไม้ก็สวยๆครับ กินนำกันตามวิถีบ้านนอกครับ บ่ต้องกลัวอดครับ มาอยู่บ้านนอกครับ เห็ดสวยๆ พร้อมหน่อไม้งามๆครับ มาตรฐาน มาตรฐาน ถือว่ามาตรฐานนะครับ ทุกหน่อ มีแต่หน่องามๆนะครับ หน่อสวยๆ หน่องามๆมากเลย นะครับ หน่อไผ่ป่าบ้านเฮานะครับ อีสาน บ้านหนุ่มวังหินนะครับ เห็ดกำลังออกคือกันนะครับ มื้อนี้ถ่าย หน่อไม้ป่านะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หน่อสวยๆนะครับ เนี่ยนะครับ เต็มเลยครับ ก็ถือว่า นี่ครับ ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปเก็บไว้ในรถแล้วครับพี่น้องนะครับ ถือว่าออกหลายมากๆนะครับ พี่น้องก็ได้ตัด หน่อไม้ป่านะครับ ไปขายนะครับ ในตลาดอุทุมพรก็ถือว่า สร้าง มูลค่านะครับ รายได้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ FC นะครับ โอ้ กะสู้ๆครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับพี่น้อง หนุ่มวังหินก็หากินนะครับ ตามภาษานะครับ เกษตรนะครับ 100% นะครับ